ป๋าทับทิมนึ่งผักนึ่งหวานๆ กิ๋นกับแจ่วมะเขือส้ม ใผมักเหมือนกั๋นพ่องเจ้า ตางนี้ก็คือมักกิ๋นขนาดและกิ๋นบ่ก้าย ตี้สำคัญวิธีก๋านเยียะง่ายสุดๆ อันดับแรกก็หื้อมาหมักป๋าด้วยรสดีซีอิ๊วขาว แล้วหื้อยัดใบมะกรูดจะไคร้ลงไปในต๊องป๋า ในส่วนของผักนึ่งมักผักหยังก็จัดไปเลย ก่อนจะนำป๋าลงนึ่งก็วางใบโหระพาลงไปหยา แล้วต๋ามด้วยผักใส่ลงไปทั้งหมดได้เลย จากนั้นก็วางป๋าลงในซึ่งนึ่ง จากนั้นก็หื้อนำไปนึ่งประมาณ 30 นาที แล้วระหว่างตี้รอก็หื้อมาคั่วพริกคั่วหอมกั๋นต่อ ถ้าบ่มักกิ๋นเผ็ดก็หื้อใจ๊พริกหนุ่มพริกหยวกผสมกั๋น แล้วก็มีมะเขือส้มคั่วตวยกั๋นได้เลย ปอว่าได้เกียมๆ ประมาณนี้ก็ออแล้ว แล้วลอกเปลือกพริกเปลือกมะเขือส้มออกหื้อหมด จากนั้นก็ต๋ำพริกต๋ำหอมหื้อมันละเอียดก่อน ก่อยใส่มะเขือส้มลงไปต๋ำ หื้อต๋ำอย่างเบามือ หนูดนีดหนูดนีดเอา แล้วปรุงรสด้วยเกลือน้ำป๋าห้าสองอย่าง คนๆ หื้อเข้ากั๋นเต้าอี้ก็เสร็จแล้ว ปอครบเวลาป๋ามันก็จะสุกปอดีเลย แต่ว่ามันยังมีผักกาดตี้ยังบ่ได้นึ่ง จะเอาลงนึ่งสัก 5 นาที ครบเวลาเปิดออกมาก็จะได้ป๋านึ่งน่ากิ๋นน่ากิ๋นจะอี้แล้ว ไปเตรียมตักใส่จานเสิร์ฟกับน้ำพริกเหมาะๆ ได้เลย มันตึงลำขนาดป๋านึ่งนี่นา ลองไปเยียะผ่อเน่อเจ้า